โลกที่แสนสว่างและเช้าไสว แต่มีวันหนึ่ง โลกได้มืด โลกได้มืดลง และชาวบ้านทุกคนงงว่า เฮ้ย ทำไมไฟมันปิด ทำไมไฟมันดับทุกครั้งอะ ไม่เห็นมีดวงอาทิตย์ขึ้นเลย ทุกคนก็เลยไปรวมตัวกัน แต่ว่าทุกแบบหมู่บ้านทุกแห่งก็ไปรวมตัวกัน แต่ว่าหมู่บ้านนี้ไม่มี จริงๆ มันมีหัวหน้าหมู่บ้าน แต่หัวหน้าหมู่บ้านนั้นไม่อยู่ ซึ่งถ้ากันไปเริ่มกันเลย เริ่มเลย คน อะไร คิดว่าเราต้องไปสำรวจที่บ้านหัวหน้าหมู่บ้านนะ ได้เลย ไป Let's go จุ๊บ ไป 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 จุ๊บ เออ เอาผมไปด้วยครับ นี่ก็เดินไปตั้งไกลแล้วนะ เอ้ย เดิน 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 โอ๊ย เจ็บ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เออ นี่มันศพ ศพใครอะ แต่ก่อนนะ บ้านหัวหน้าหมู่บ้านได้หายไปหรอ และศพนี้คือศพอะไรอะ พวกแก พวกแกมาทำอะไรที่นี่ นี่ไม่ใช่หมู่บ้านพวกแกนะ โอ้ แล้วนี่หมู่บ้านใครอะ มันไม่ใช่หมู่บ้านด้วย มันคืออะไร มันเป็นหมู่บ้าน แต่มันก็คือหมู่บ้านนั่นแหละ แต่มันเป็นหมู่บ้านผีสิง ถ้าเข้ามาแล้ว แต่พวกแกก็ออกไม่ได้นะ เออ เออ ทำไมเหรอ ก็ฉันพูดจริงนี่นะ แอะ แอะ ที่เขาพูดน่าจะไม่ใช่เรื่องจริงนะ ไม่ แต่ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงนะ ว่าที่ไฟดับอย่างนี้ มันก็ต้องเป็นผีสิงอยู่แล้ว แถมบ้านเราอะ มันต้องมีโคมไฟอะไรพวกนี้ด้วย แต่หมู่บ้านนี้ไม่มีโคมไฟเลย เออ เออ ทำไมผมรู้สึกเสียวหลังจังเลยเนอะ เออ ฮะ เมื่อกี้เสียงอะไร อะไร ไอ้โต้ เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงจริงๆ นะ นายน่ะก็หูฝาดนะ จริงๆ เมื่อกี้ฉันสันหลัง สันหลังน่ากลัวเลยเนี่ย สันหลังน่ากลัวเลยเนี่ย เออ เถอะน่า ไปกันต่อ ใช่ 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 มันไม่มีตัวอะไรหรอก เขาน่าจะหลอกเราอะ ไม่รู้ ไม่เห็นมีผีเลย โอ้ หลอก เออ เออ ไปด้วย ไปด้วย แล้วมันผีอะไรอะ เจฟ เจฟ Yes. เฮ้ย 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 วิ่ง วิ่ง Yes. เฮ้ย มันเป็นผีนะ ออกไป ใครมีกับไม้กางเขนไหม ใครมีไม้กางเขน หมู่บ้านเราไม่มีไม้กางเขนสักหน่อย แล้ว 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 แย่แล้ว ออกไป เจ้าผี เย้ เย้ เออ ทำไงดีอะทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ ผีตัวนี้มันกลัวแสงแดดหรือเปล่านะ เพราะอะไรอะ ดูมาสิ ทำไมตามันถึงดำงั้นน่ะ แต่มันก็เหมือนพวกเราไม่ใช่เหรอ แต่มันดำแปลกๆ แขนก็ขาด แสดงว่ามันกลัวแสงเพราะตอนกลางคืนผีชอบอยู่ไง แสดงว่าใครมีไฟฉาย ฉันมี งั้นนายช่วยเอาไฟฉายออกมานะ เราไปจะไม่มีไฟฉายด้วยว่า เฮ้ย เฮ้ย อะไร เฮ้ย อะไรอะ ฮะ ทำไมพวกเรามาอยู่เนี่ย เอ้า ทำไมผมอยู่ข้างล่างอะ ไม่รู้กันสิครับ อยู่กัน ไม่รู้กัน แต่ก่อนนะ อะไรเหรอ ทำไมถึง ทำไม ฉันเห็นภาพอะไรบางอย่าง ทำไมพวกเราถึงไม่เห็นกันล่ะ ใช่ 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 มุมมองของเจ้าขวดโหล แกต้องวิ่งหนีไป แกต้องวิ่งหนีไป ถ้าแกไม่วิ่งหนี ฉันก็ตามหลอกหลอนแก ผมเห็นภาพจริงๆ นะ ผมเห็นภาพจริงๆ นะครับ โอ้ย มันยาอ่อน เอ้ย เอ้ย เฮ้ย ฮะ จับอะไรอะ เอ้ย อะไรเนี่ย เอ้ย ใครต่อย เออ เฮ้อ เออ เออ ไม่นะ นั่นมันผีด้วย เฮ้ย ฉันต้องเตะมัน เฮ้ย เตะ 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 ลงไป อ้าว ช่วยด้วย ช่วยด้วย มันรัดคอแล้ว อ้า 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 เออ เฮ้ย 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 ทำไงดีอะทุกนาย ไม่รู้ ไม่รู้ เออ โดนผีเข้าสิง เย้ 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 เฮ้ย ออกไป เฮ้ย สิ่งที่ฉันเก็บมา เฮ้ย โดนรัดอีกแล้ว เฮ้ย รู้แล้ว อย่ากินด้วย มันมีของจะกินนี่ว่า <coughs> ฉันคือไปจัดเลยไม้กางเขนนี่ว่า เอาออกมา โอ้ โอ้ ไม้กางเขนอย่า ชึบ เออ ก่อนที่ฉันจะตาย ฉันก็วางไม้กางเขน อะไรนะ ไม้กางเขนไม่ได้ผลเหรอ เออ โดนแล้ว โดนแล้ว ไม่ ไม่ ไม่นะ ผีมันจับแล้ว เออ รอ EP 2